ไปดีพี่น้องมือนี้มาหาสร้าง สามเชือก
ต้องมาลงมา สวัสดีครับ
ครับอันแรกซื้อหยังครับเพิ่นซื้อหยังครับอันแรก
ยอดทองครับ
ฮะ
น้องยอดทอง
ยอดทอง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  ยอดทองอันสองผู้ที่สองเพิ่นซื้อหยังครับ
โมเม่
โมเม่ผู้เก่า
แม่จ๋า
โอ้ยโมเม่ผู้เก่าผู้สวย ผู้สามเพิ่นซื้อหยังครับ
นำโชคครับ
น้ำโชค
สวัสดีครับเร็ว ครับสวัสดีมาสูงเว้ย
น้ำโชคสวัสดี ว้าว ว้าว ว้า ว นำโชคโมเม แล้วก็ยอดทองนะครับ สามเชือกนะครับ ชื่ออันนี้ ตัวใหญ่ครับเดินไปแล้วเดินไปแล้ว เดินไปแล้ว Elephant World ว้าวสวยจัง